ยอดยกมารายตัวตัวถัดมาที่ต้องทำการบันทึก คือยอดเช็ครับล่วงหน้า หมายถึงเช็คที่ได้รับการรับชำระหนี้จากลูกค้า แต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดตามวันที่หน้าเช็ค จึงยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ หรือเป็นเช็คที่ได้รับเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้นำไปขึ้นเงิน ให้ทำการรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด โดยเรียงตามวันที่หน้าเช็ค หรือเลขที่เช็ค แล้วบันทึกเข้าไปให้ตัวโปรแกรมรับทราบ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูการเงิน เลือกข้อที่ 3 ธนาคาร ข้อที่ 3 ทะเบียนเช็ครับ จากนั้นให้คลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar เริ่มจากช่องแผนก ถ้าต้องการกำหนดแผนกของเช็คที่ได้รับเข้ามา สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อเลือกแผนก หรือถ้าไม่บันทึกให้คลิกผ่านมาในช่องของวันที่เช็ค ช่องของวันที่เช็คหมายถึงเป็นวันที่ที่ระบุในหน้าเช็ค ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นวันที่ 20 เดือน 1 ปี 49 คลิกถัดมาในช่องของวันที่รับ วันที่รับก็คือเป็นวันที่ที่เราได้รับเช็คจากลูกค้า ยกตัวอย่างเป็นวันที่ 20 เดือน 12 ปี 48 คลิกถัดมาในช่องของเลขที่เช็ค เลขที่เช็คโปรแกรมจะนำหน้าเอกสารด้วยตัว QR หลังตัว QR ให้ป้อนเป็นเลขที่เช็คที่ได้รับจากลูกค้าเข้าไป ยกตัวอย่างเป็นเลขที่ 1234567 คลิกถัดมาในช่องของธนาคาร เป็นการกำหนดว่าเช็คที่ได้รับเข้ามาเป็นของธนาคารอะไร สามารถคลิกจากแว่นขยายด้านหลัง เพื่อทำการเลือกชื่อของธนาคารที่มีระบุไว้ในตัวโปรแกรมแล้ว ยกตัวอย่างไปที่ธนาคารกรุงเทพหรือรหัส 01 จากนั้นคลิกตกลงด้านล่าง ถัดมาเป็นเช็คสาขา เป็นการกำหนดว่าเช็คใบดังกล่าว เป็นเช็คสาขาอะไรของธนาคารกรุงเทพ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นสาขาพระโขนง คลิกถัดมาในช่องของรหัสลูกค้า เป็นการกำหนดว่าเช็คใบดังกล่าวได้รับมาจากลูกค้าที่ชื่อว่าอะไร สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อเลือกฐานข้อมูลของรายละเอียดลูกค้าที่เรากำหนดเอาไว้เบื้องต้น ยกตัวอย่างไปที่บริษัทสบายใจจำกัด จากนั้นคลิกตกลง เมื่อคลิกเลือกรหัสลูกค้าแล้ว โปรแกรมจะขึ้นมา ให้เราเลือกว่ากำลังบันทึกเช็ครับยกมา หรือบันทึกเช็คที่ได้รับล่วงหน้าคำว่าเช็ครับยกมาหมายถึงเป็นเช็คที่ได้รับมาจากลูกค้าแต่ยังไม่ถึง due ตามวันที่หน้าเช็ค ดังนั้นให้เลือกตกลง แต่ถ้าเกิดเป็นเช็คที่ได้รับล่วงหน้า หมายถึงลูกค้าทำการจ่ายเช็คมาก่อน ก่อนที่จะถึง due ในการชำระเงิน ในที่นี้ให้เลือกเป็นยกเลิก ขณะนี้เรากำลังบันทึกตัวที่เป็นเช็ครับยกมา ดังนั้นให้คลิกที่ตกลง จากนั้นให้ระบุจำนวนเงินที่ปรากฏอยู่ในหน้าเช็ค ว่าเช็คที่ได้รับเข้ามามีจำนวนเงินเท่าไหร่ ยกตัวอย่างที่ 50,000 บาท คลิกถัดมาในช่องของผู้สั่งจ่าย โปรแกรมจะดึงเอาชื่อลูกค้ามาให้อัตโนมัติจากหน้าจอของรายละเอียดลูกค้า คลิกถัดมาในช่องของหมายเหตุ ถ้าต้องการบันทึกหมายเหตุเพิ่มเติมของเช็คใบนี้สามารถบันทึกเข้าไปได้ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนเพื่อทำการเซฟ กรุณายืนยันคลิกตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกเช็ครับล่วงหน้าใบดังกล่าวให้ และจะอยู่ในสถานะให้คีย์เช็ครับใบถัดไป เมื่อทำการบันทึกเช็คจนครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่คำสั่งยกเลิกการเพิ่มข้อมูล โปรแกรมจะปรากฏเช็คใบดังกล่าวขึ้นมาให้ ให้สังเกตตรงสถานะเช็ค เช็คใบใดที่เราบันทึกเข้าไปโดยตรงในทะเบียนเช็ค และยังไม่มีการทำการผ่าน โปรแกรมจะขึ้นสถานะเช็คเป็นเช็คในมือให้ และสังเกตทางฝั่งขวามือ ยอดคงเหลือจากชำระใบเสร็จ ถ้าเป็นเช็คที่ป้อนโดยตรงที่หน้าจอของทะเบียนเช็ครับ โปรแกรมจะปรากฏยอดคงเหลือเป็นติดลบ1ให้ อันนี้ไม่ถือว่าผิดปกติ เป็นค่าเริ่มต้นของตัวโปรแกรม หลังจากบันทึกเช็คจนครบถ้วนแล้ว ให้ทำการคลิกกากบาทที่มุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของการบันทึกเช็ครับล่วงหน้ายกมา